วิธีการลงคะแนนณที่เลือกตั้งหรือวิธีการอื่น Mobile Unit หนึ่ง ก่อนวันเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ ได้แก่ คณะกรรมการประจำที่เลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ รวมถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ต้องเข้ารับการอบรมตามวัน เวลา และสถานที่ ที่เอกอัครราชทูตหรือกงสุลใหญ่กำหนด เพื่อให้เข้าใจบทบาทและหน้าที่ตามประกาศ ระเบียบ และคำสั่งของกกต.ซึ่งการอบรมอาจดำเนินการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ สอง การตรวจรับบัตรเลือกตั้งและบัตรออกเสียงประชามติ หีบบัตรเลือกตั้ง หีบออกเสียงประชามติ แบบพิมพ์ และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ นับบัตรเลือกตั้ง และบัตรออกเสียงประชามติ นับเล่มละ ยี่สิบ ฉบับ ตรวจตามบัญชีคุมการจ่ายบัตร ตรวจซองใส่บัตรเลือกตั้ง สส ห้าทับสอง นับซองไม่ให้น้อยกว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง บัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติ นอกราชอาณาจักร หรือ สส หนึ่งทับหนึ่ง นร และ อส สองทับหนึ่ง นร มีเลขบัตร และ สส หนึ่งทับสอง นร และ อส หนึ่งทับสอง นร ไม่มีเลขบัตร สมุดแบบพิมพ์ต่างๆ วัสดุอุปกรณ์ หีบบัตรเลือกตั้ง หีบบัตรออกเสียงประชามติ และคูหาลงคะแนน สาม การดำเนินการหลังการตรวจรับบัตรเลือกตั้ง หีบบัตรเลือกตั้ง บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นอกราชอาณาจักร แบบพิมพ์ และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตรวจนับวัสดุอุปกรณ์ และลงลายมือชื่อในบัญชีรับมอบ ส่งมอบ และจัดบรรจุบัตรเลือกตั้ง บัตรออกเสียง ปิดและผนึก จากนั้นจัดสถานที่ลงคะแนน สี่ วันออกเสียงในวันเดียวกับวันเลือกตั้ง ก่อนเปิดการลงคะแนน หนึ่งชั่วโมงก่อนเปิดการลงคะแนน เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง และการออกเสียงประชามติ เดินทางถึงที่เลือกตั้ง และตรวจความเรียบร้อย การตรวจสอบหีบบัตร เจ้าพนักงานตรวจสภาพหีบบัตร และนับจำนวนบัตรเลือกตั้ง และบัตรออกเสียงประชามติ จากนั้นประธานกรรมการประชุมซักซ้อมหน้าที่ของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ห้า วันออกเสียงในวันเดียวกับวันเลือกตั้ง การเปิดการลงคะแนน เจ้าพนักงานแสดงหีบเปล่า โดยนำหีบบัตรมาแสดงให้เห็นว่าเป็นหีบเปล่า แล้วทำปิดผนึกหีบ โดยปิดฝาหีบ ใส่สายรัด และปิดเทป กาวรอยต่อรอบหีบให้เรียบร้อย จากนั้นเปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้ง และบัตรออกเสียงประชามติ แล้วบันทึกในรายงาน การประกาศเปิดการลงคะแนน โดยประธานกรรมการจะเป็นผู้กล่าวเปิดการออกเสียงลงคะแนน หก การปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำที่เลือกตั้งที่ออกเสียง กปนคนที่หนึ่ง แนะนำและอำนวยความสะดวกในการตรวจรายชื่อ และจดลำดับที่จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สส หนึ่งทับสอง นร และบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนอกราชอาณาจักร อส สองทับสอง นร บนกระดาษ จดลำดับที่มอบให้ผู้มาใช้สิทธิ์แนะนำผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงเตรียมหลักฐานในการแสดงตนเพื่อขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนซึ่งบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุ ก็สามารถใช้แสดงตนได้บัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้ถือบัตรที่ยังไม่หมดอายุรวมถึงหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐ ตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งปัจจุบันสามารถใช้ได้ สาม แอปพลิเคชันด้วยกันได้แก่ไทยดี ดี แอล ที คิว อาร์ License และบัตรคนพิการ แนะนำและจัดระเบียบในการเข้าไปใช้ที่ลงคะแนนอำนวยความสะดวกในการออกเสียงแก่คนพิการหรือทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุกปนคนที่สอง รับหลักฐานการแสดงตนและกระดาษจดลำดับจากผู้มีสิทธิ์ตรวจสอบว่าผู้มีสิทธิ์มีชื่อในบัญชีเลือกตั้งและออกเสียงประชามติหรือไม่กปนลงรายละเอียดหลักฐานการแสดงตนในบัญชีรายชื่อสสหนึ่งทับหนึ่งนร และอสสองทับหนึ่งนร ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อสสหนึ่งทับหนึ่งนรและอสสองทับหนึ่งนร กปน ลงรายการจังหวัด เขตเลือกตั้งรหัสเขตเลือกตั้งบนซองสสห้าทับสอง มอบหลักฐานการแสดงตนซองสสห้าทับสองและกระดาษจดลำดับที่ให้กปนคนที่สามกปนคนที่สามรับหลักฐานการแสดงตนซองสสห้าทับสองและกระดาษจดลำดับที่จากกปนคนที่สองกปน จดลำดับที่ลงที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งสส แบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อและบัตรออกเสียงแล้วลงลายมือชื่อให้ผู้มีสิทธิ์ลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งสส แบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อและบัตรออกเสียงกปน ฉีกบัตรเลือกตั้งสส แบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อและบัตรออกเสียง พับตามรอยพับให้เรียบร้อยมอบบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบ พร้อมซองสสห้าทับสองบัตรออกเสียงและหลักฐานการแสดงตนคืนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเพื่อเข้าคูหาลงคะแนนแนะนำการลงคะแนนให้ผู้มีสิทธิ์ทราบเก็บกระดาษจดลำดับไว้เป็นหลักฐานกปนคนที่สี่อำนวยความสะดวกแนะนำให้พับบัตรก่อนออกจากคูหาโดยพับบัตรเลือกตั้งสองบัตรใส่ซองสสห้าทับสองและพับบัตรออกเสียง ปิดซองสสห้าทับสองลงลายมือชื่อกำกับ และใช้เทปกาวใสปิดทับรอยต่อผนึกแนะนำผู้มีสิทธิ์หย่อนซองสสห้าทับสองลงหีบบัตรเลือกตั้งสสและหย่อนบัตรออกเสียงลงหีบบัตรออกเสียงให้ตรงประเภท เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของกปน เจ็ด วันออกเสียงในวันเดียวกับวันเลือกตั้งการปิดการลงคะแนนก่อนปิดการลงคะแนนประธานกรรมการกล่าวเตือนผู้มีสิทธิ์ให้รีบมาใช้สิทธิ์และเมื่อถึงเวลาปิดการลงคะแนนประธานกล่าวปิดการลงคะแนนและงดจ่ายบัตรเลือกตั้งและบัตรออกเสียงผู้ที่อยู่ในที่เลือกตั้งก่อนเวลาปิดการลงคะแนนแต่ยังไม่ได้แสดงตนหรือรับบัตรอนุญาตให้แสดงตนและมอบบัตรเพื่อใช้สิทธิ์ลงคะแนนได้โดยให้บันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์
ขณะนี้เหลือเวลาอีกสิบห้านาที จะทำการปิดการออกเสียงลงคะแนน
แปด การออกเสียงพร้อมเลือกตั้งหรือหลังปิดการลงคะแนนปิดช่องใส่บัตรโดยใช้แบบสสห้าทับหนึ่งนรและอสสี่ทับสิบนรการนับต้นขั้วบัตรให้นับจำนวนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งบัตรออกเสียงประชามติที่ใช้ไป นับบัตรที่เหลือให้นับจำนวนบัตรเลือกตั้งและบัตรออกเสียงประชามติที่เหลือทำการบันทึกจำนวน โดยบันทึกจำนวนบัตรเลือกตั้งและบัตรออกเสียงประชามติที่ใช้ไปและที่เหลือ ที่ปกหลังกปนลงลายมือชื่อ เจาะทะลุทำลายบัตรเลือกตั้งและบัตรออกเสียงที่เหลือเต็มเล่ม และไม่เต็มเล่มร้อยเชือกโดยแยกบัตรแต่ละประเภทบัตรสสแบบแบ่งเขตเหลือเต็มเล่มหนึ่งปึกใช้ไปบางส่วน กับใช้ไปหมดเล่มหนึ่งปึกบัตรสสแบบบัญชีรายชื่อเหลือเต็มเล่มหนึ่งปึกใช้ไปบางส่วนกับใช้ไปหมดเล่มหนึ่งปึกและบัตรออกเสียงเหลือเต็มเล่มหนึ่งปึก ใช้ไปบางส่วนกับใช้ไปหมดเล่มหนึ่งปึก การจัดทำประกาศให้กรรมการจัดทำประกาศรายการเกี่ยวกับจำนวนบัตรเลือกตั้งและบัตรออกเสียงประชามติสสห้าทับเจ็ดนรและอสสี่ทับสามนรเมื่อเสร็จสิ้นการออกเสียงลงคะแนน จำนวนสามชุดเพื่อปิดประกาศส่งให้เอกอัครราชทูตและเก็บไว้เป็นหลักฐาน เก้า การดำเนินการภายหลังปิดการออกเสียงลงคะแนนสำหรับการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรสามารถแบ่งการดำเนินการเป็นสองกรณีได้แก่ เก้าจุดหนึ่ง กรณีจัดให้มีการออกเสียงลงคะแนนหนึ่งวัน ปิดช่องใส่บัตรโดยใช้แบบสสห้าทับหนึ่งนรและอสสี่ทับสิบนรนับบัตรที่เหลือโดยตรวจจำนวนบัตรคงเหลือ แยกบัตรชำรุด ให้มัดหรือบรรจุซองเก็บต่างหากนับผู้มาใช้สิทธิ์ด้วยการตรวจนับผู้มาแสดงตน จัดทำประกาศสสห้าทับเจ็ดนรและอสสี่ทับสามนรสามชุด เก้าจุดสอง กรณีจัดให้มีการออกเสียงลงคะแนนเกินกว่าหนึ่งวันการเปิดการลงคะแนนในแต่ละวันต้องแสดงหีบบัตรเลือกตั้งและหีบบัตรออกเสียงประชามติ ให้ผู้มีสิทธิ์เห็นว่ายังอยู่ในสภาพเรียบร้อยและต้องแจ้งให้ทราบว่าวันนั้นเป็นวันลงคะแนนวันที่เท่าใด หลังปิดการลงคะแนนในแต่ละวัน ให้ปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งและบัตรออกเสียงประชามติ จัดทำประกาศจำนวนบัตรตามแบบ สสห้าทับเจ็ด นร อสสี่ทับสาม นร เพื่อเก็บเป็นหลักฐาน วันสุดท้ายให้ดำเนินการเหมือนลงคะแนนหนึ่งวัน สิบ การดำเนินการหลังปิดการลงคะแนนและนำส่งเอกสารเลือกตั้งสส คณะกรรมการที่เลือกตั้งส่งสิ่งของดังต่อไปนี้ บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ สสหนึ่งทับหนึ่ง นร รายงานการใช้สิทธิ์ สส ห้าทับยี่สิบสอง นร ประกาศรายการเกี่ยวกับจำนวนบัตร สสห้าทับเจ็ด นร บัตรเลือกตั้งที่เหลือและต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง หีบบัตรเลือกตั้ง คูหา ประกาศ อุปกรณ์อื่นๆ สถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่ จัดเก็บสสห้าทับเจ็ด นร และจัดทำสสห้าทับสาม นร เอกอัครราชทูต หรือผู้ได้รับมอบหมาย คัดแยกซองใส่บัตรเลือกตั้ง สสห้าทับสอง เป็นรายจังหวัด และรายเขตเลือกตั้ง และจัดทำประกาศผลการลงคะแนน สสห้าทับยี่สิบสาม นร รวมทั้งการลงคะแนนณที่เลือกตั้ง ทางไปรษณีย์และโมบายยูนิต เพื่อส่งกลับไปนับคะแนนในราชอาณาจักรต่อไป สิบเอ็ด การดำเนินการหลังปิดการลงคะแนนและนำส่งเอกสารออกเสียงประชามติ คณะกรรมการประจำที่ออกเสียง ส่งสิ่งของดังต่อไปนี้ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ อสสองทับหนึ่ง นร รายงานเหตุการณ์ อสสี่ทับสอง นร ประกาศรายการจำนวนบัตร อสสี่ทับสาม นร บัตรออกเสียงที่เหลือและต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง หีบบัตรออกเสียง คูหา ประกาศ อุปกรณ์อื่นๆ สถานเอกอัครราชทูต กงสุลใหญ่ จัดเก็บ อสสี่ทับสิบสอง นร และเก็บรักษาหีบบัตรออกเสียง ในสถานที่ปลอดภัยเพื่อรอการนับคะแนน รวมทั้งการลงคะแนนณที่เลือกตั้ง ทางไปรษณีย์ และโมบายยูนิต วิธีการลงคะแนนทางไปรษณีย์ หนึ่ง การจัดส่งเอกสารให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และออกเสียงประชามติ นอกราชอาณาจักร ทางไปรษณีย์ ประกอบด้วย เอกสารแนะนำการลงคะแนนทางไปรษณีย์ บัตรออกเสียงหนึ่งบัตร ซองใส่บัตรออกเสียง อสห้าทับสอง นร บัตรเลือกตั้งสองประเภท ซองใส่บัตรเลือกตั้ง สสห้าทับสอง ซองใส่เอกสาร สสห้าทับยี่สิบเอ็ด นร สอง การรับซองเอกสารเกี่ยวกับการลงคะแนนออกเสียง และเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร ทางไปรษณีย์ เอกอัครราชทูต กำหนดวันรับซองใส่บัตรเลือกตั้ง และบัตรออกเสียง รับและบันทึกการรับซองในบัญชีรายชื่อ สสหนึ่งทับหนึ่ง นร อสสองทับหนึ่ง นร ตรวจสอบซอง และนำซองมาลงลายมือชื่อ กำกับตรงรอยต่อผนึก และปิดเทปกาวทับ ซองสสห้าทับสองแยกรายเขต รายเขตจังหวัด ใส่ถุงใส บรรจุถุงเมลการทูต นำส่งกลับมานับคะแนนในราชอาณาจักร ซองอสห้าทับสองนร บรรจุลงหีบ และนำไปเก็บรักษาเพื่อรอการนับคะแนน การนับคะแนนออกเสียงที่ลงคะแนนออกเสียงนอกราชอาณาจักร ให้ดำเนินการตามวัน เวลา และสถานที่เอกอัครราชทูตประกาศกำหนดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังปิดการลงคะแนนในราชอาณาจักร หนึ่ง การเตรียมตัวก่อนการนับคะแนนออกเสียง จัดสถานที่นับคะแนนออกเสียง จัดเตรียมแบบพิมพ์และวัสดุอุปกรณ์สำหรับการนับคะแนนออกเสียง แบ่งหน้าที่คณะกรรมการนับคะแนนบัตรออกเสียง ประธานชี้แจงกระบวนการนับคะแนนออกเสียงและการทักท้วง สอง กระบวนการนับคะแนนออกเสียง กนค คนที่หนึ่ง หยิบบัตรออกเสียงทีละฉบับและคลี่บัตรดำเนินการวินิจฉัยบัตรออกเสียงและอ่านผลการแสดงความคิดเห็น ดังนี้ ถ้าเป็นบัตรดี ให้อ่านว่า ดี เห็นชอบ หรือ ดี ไม่เห็นชอบ หรือ ดี ไม่แสดงความคิดเห็น ถ้าเป็นบัตรเสีย ให้อ่านว่า เสีย และให้กนค ไม่น้อยกว่าสองคน ลงลายมือชื่อสลักหลังบัตรว่าเสียทันที พร้อมทั้งระบุเหตุผลว่าเป็นบัตรเสียเพราะเหตุใด แล้วส่งบัตรออกเสียงให้แก่กนค คนที่สาม กนค คนที่สอง ขานทวน และขีดคะแนนออกเสียง ในแบบขีดคะแนนออกเสียง อสสี่ทับห้านร โดยเมื่อกนค คนที่หนึ่ง ได้วินิจฉัยบัตรออกเสียง และได้อ่านว่าดี เห็นชอบ หรือ ดี ไม่เห็นชอบ หรือ ดี ไม่แสดงความคิดเห็น หรือ เสีย แล้วให้กนค คนที่สอง ขานทวน แล้วจึงขีดคะแนนลงในแบบขีดคะแนน โดยให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณที่ออกเสียง เห็นการขีดคะแนนได้อย่างชัดเจน วิธีการขีดคะแนนในแบบขีดคะแนน ให้ขีดหนึ่งขีดต่อหนึ่งคะแนน และเมื่อถึงขีดที่ห้า ให้ขีดขวางทับเส้น สี่ขีดแรก แล้ววงกลมล้อมรอบ เพื่อความสะดวกแก่การนับคะแนนออกเสียง และให้ทำเช่นนี้เรื่อยไปทุกห้าขีด กนค คนที่สาม รับบัตรออกเสียงจากกนค คนที่หนึ่ง แล้วให้เจาะมุมบนบัตรออกเสียงทุกฉบับที่ผ่านการวินิจฉัยและอ่านคะแนนแล้ว และพับบัตรออกเสียงแยกใส่ในภาชนะ บัตรดีใส่ในภาชนะบัตรดี บัตรเสียใส่ในภาชนะบัตรเสีย แนวทางการวินิจฉัยบัตรออกเสียง ตัวอย่างเครื่องหมายที่เป็นลักษณะบัตรดีและบัตรเสีย ลักษณะบัตรดีนับเป็นคะแนนเห็นชอบ อ่านว่าเห็นชอบ นับเป็นคะแนนไม่เห็นชอบ อ่านว่าไม่เห็นชอบ นับเป็นคะแนนไม่แสดงความคิดเห็น อ่านว่าไม่แสดงความคิดเห็น ลักษณะบัตรเสีย บัตรที่มีการทำเครื่องหมาย เป็นที่สังเกต หรือเขียนข้อความใดๆ อ่านว่า เสีย เขียนข้อความลงในบัตร บัตรที่ไม่ได้ทำเครื่องหมาย อ่านว่า เสีย ไม่ได้ทำเครื่องหมาย บัตรที่ทำเครื่องหมายนอกช่องทำเครื่องหมาย อ่านว่า เสีย ทำเครื่องหมายนอกช่องทำเครื่องหมาย บัตรที่ทำเครื่องหมายในช่องทำเครื่องหมาย เกินหนึ่งเครื่องหมาย อ่านว่า เสีย ทำเครื่องหมายเกินหนึ่งเครื่องหมาย บัตรที่ทำเครื่องหมายอื่นนอกจากเครื่องหมายกากบาท อ่านว่า เสีย ทำเครื่องหมายอื่นนอกจากเครื่องหมายกากบาท บัตรที่ไม่อาจทราบว่า ลงคะแนนออกเสียงไปทางใด อ่านว่า เสีย ไม่อาจทราบว่าลงคะแนนออกเสียงไปทางใด ตัวอย่างการสลักหลังบัตรเสีย สาม การดำเนินการภายหลังการนับคะแนนออกเสียงประชามติ หนึ่ง การตรวจสอบผลการนับบัตรออกเสียง จำนวนบัตรดี บวกจำนวนบัตรเสีย เท่ากับจำนวนบัตรที่ได้รับมา แยกบัตรออกเสียงเป็นบัตรดีและบัตรเสีย บันทึกจำนวนบัตรออกเสียงแต่ละประเภทในกระดาษ นำบัตรและกระดาษบันทึกใส่ถุงวัสดุใส แยกตามประเภท มัดปากถุง เรียกว่า ถุงวัสดุใส ถุงชั้นใน สอง การจัดทำรายงานผลการนับคะแนนออกเสียง จัดทำรายงานผลการนับคะแนน อส สี่ทับแปด นร จำนวน สาม ชุด ชุดที่หนึ่ง ปิดประกาศหน้าที่ออกเสียง ชุดที่สอง ใส่ในถุงวัสดุใส ถุงชั้นนอก พร้อมบัตรที่นับแล้ว ชุดที่สาม ส่งให้เอกอัครราชทูต กงสุลใหญ่ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย สาม การจัดเก็บเอกสารและสิ่งของ การจัดถุงวัสดุใส ถุงชั้นนอก ให้บรรจุเอกสารและสิ่งของดังต่อไปนี้ ถุงวัสดุใส ถุงชั้นใน จำนวนสองถุง ถุงบัตรดี และถุงบัตรเสีย แบบขีดคะแนนออกเสียงที่ใช้ทั้งหมด อส สี่ทับหก นร รายงานผลการนับคะแนนออกเสียง อส สี่ทับแปด นร แบบบันทึกข้อมูลจำนวนบัตรออกเสียงและบัตรเสีย อส สี่ทับสิบเอ็ด นร ใส่ในถุงที่มองเห็นชัดว่าเป็นของหน่วยออกเสียงใด จากนั้นบรรจุถุงวัสดุใส ถุงชั้นนอก ลงในหีบบัตรออกเสียง ใส่สายรัด และปิดเทปกาว รอยต่อรอยหีบ แล้วนำส่งหีบบัตรออกเสียง และวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด แก่เอกอัครราชทูต กงสุลใหญ่ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย